สวัสดีค่ะ ครูเชอรี่ English Bright นะคะ วันนี้ครูเชอรี่กลับมากับ Test Your Speaking Number four นะคะ ซึ่ง test หนึ่ง สอง สาม เนี่ยนะคะเชอรี่ก็ได้ทำไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ฝากลิงก์ไว้นะคะใน description box นะคะ แล้วก็ในส่วนของคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ใครสนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปลองทำ test หนึ่ง สอง สาม กันได้ด้วยนะอ่ะขออธิบายก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำ test speaking อันนี้นะคะ ก็คืออ่าเป็นบททดสอบทักษะการพูดภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเชอรี่จะเตรียมไว้ให้ สามสิบ ประโยคที่เป็นภาษาไทยนะคะ เชอรี่จะพูดทีละประโยคเนาะ แล้วก็จะให้เวลา ห้า วินาทีนะคะ ในการที่จะให้ทุกคนเนี่ยคิดและพูดประโยคเป็นภาษาอังกฤษนะคะออกมานะคะ หลังจาก ห้า วินาทีแล้วเนี่ยเชอรี่จะพูดประโยคเฉลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษให้ฟังด้วยนะคะ แล้วลองเช็คด้วยว่าเออมันถูกต้องไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกต้องก็ให้คะแนนตัวเองไปเลยค่ะ หนึ่ง แต้มนะคะ ซึ่งอ่ะขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าประโยคที่เชอรี่เฉลยเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างนะคะ ในรูปแบบที่เออมันมีไวยากรณ์ถูกต้องและที่เราได้ยินกันทั่วไปนะคะ ซึ่งการพูดภาษาอังกฤษก็เหมือนภาษาไทยค่ะ ประโยคที่มีความหมายเหมือนกันอาจจะพูดเรียงคำไม่เหมือนกัน บางทีก็เกิดขึ้นได้นะคะ คำบางคำก็มีหลายความหมายก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องนี้นะคะอ่ะพร้อมกันหรือยังนะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะพาไปดูกันเลยนะคะ คุณเหมือนแม่คุณเป๊ะ You look just like your mother. You look just like your mother. แกงนี้ต้องเพิ่มเกลืออีก This curry needs more salt. This curry needs more salt. ฉันอยู่นานไม่ได้นะ I can't stay long. I can't stay long. คุณมารับฉันกี่โมงก็ได้ You can pick me up anytime. You can pick me up anytime. คุณคิดว่าเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้าง What do you think about Thailand? What do you think about Thailand? ขอผมดูใบขับขี่ของคุณหน่อย May I see your driver's license? May I see your driver's license? คุณไม่ต้องตะโกนก็ได้นะ You don't need to shout. You don't need to shout. ฉันไม่มีเสื้อผ้าสำรอง I don't have spare clothes. I don't have spare clothes. ปล่อยแขนฉันนะ Let go of my arm. Let go of my arm. ไม่มีใครแก่เกินเรียน No one is too old to learn. No one is too old to learn. เคยมีสะพานอยู่ตรงนี้ There used to be a bridge here. There used to be a bridge here. น้ำมูกคุณไหลน่ะ Your nose is running. Your nose is running. คืนก่อนทอมซ้อมเปียโนจนดึก Last night Tom practiced playing the piano until late. Last night Tom practiced playing the piano until late. ฉันพอใจกับผลการทดสอบ I'm satisfied with the test results. I'm satisfied with the test results. ฝนจะตกแน่เลย It will rain for sure. It will rain for sure. ฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลย I shouldn't have done that. I shouldn't have done that. คนไหนคือภรรยาเก่าของวิลนะ Which one is Will's ex-wife? Which one is Will's ex-wife? แม่ฉันเตือนให้ฉันเลี้ยงอาหารแมวด้วย My mom reminded me to feed the cat. My mom reminded me to feed the cat. ซาร่าให้กำเนิดลูกสาวของเธอเมื่อเจ็ดปีก่อน Sarah gave birth to her daughter seven years ago. Sarah gave birth to her daughter seven years ago. ฉันไม่อาจละสายตาไปจากคุณได้ I can't take my eyes off you. I can't take my eyes off you. คุณรู้ไหมว่าฉันคิดอะไรอยู่ Do you know what I'm thinking? Do you know what I'm thinking? เขาทำตัวประหลาดนะพักเนี้ย He has been acting weirdly lately. He has been acting weirdly lately. เขาลืมโกนหนวดอีกแล้ว He forgot to shave the beard again. He forgot to shave the beard again. คุณควรจะขอโทษเขาก่อนจะสายเกินไป You should apologize to him before it's too late. You should apologize to him before it's too late. ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง I promise I won't let you down. I promise I won't let you down. ฉันอิ่มเกินกว่าที่จะกินต่อ I'm too full to eat anymore. I'm too full to eat anymore. ตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองได้เลยนะ Make yourself at home. Make yourself at home. เครื่องบินจะลงจอดก่อนบ่ายสามโมง The plane will land before three p m. The plane will land before three p m. เราสลับที่นั่งกันได้ไหม Could we swap seats? Could we swap seats? เขาร้องเพลงเพี้ยนสุดๆ He sings extremely out of tune. He sings extremely out of tune. อ้าว เป็นยังไงคะ สามสิบ ประโยคนะคะ ได้กันกี่คะแนนเอ่ยนะคะ ยังไงก็บอกครูเชอรี่กันเข้ามาได้นะ ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ครูเชอรี่ก็อ่านตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันยากจังนะคะ ก็เปิดซ้ำไปซ้ำมาเลยค่ะ อย่างน้อยนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ประโยคใหม่ๆนะคะ คะแนนน้อยคะแนนมากจริงๆไม่ใช่ประเด็นนะ เป็นการทดสอบตัวเองว่าความรู้พื้นฐานเรามีมากขนาดไหน ถ้ามันได้น้อย ลองเปิดไปสักหลายๆรอบเดียวมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้นเองนะคะ ลองดูนะคะ อ่า แล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะ วิดีโอของครูเชอรี่นะคะ ก็จะทำอยู่บ่อยๆนะคะ ใน YouTube นะ แล้วก็มี Facebook Fanpage ด้วยจ้า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เชอรี่ ดอท English bright เลยนะคะ ที่นั่นนะคะ ครูเชอรี่ก็จะแชร์ความรู้ภาษาอังกฤษนู่นนั่นนี่กันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็มีไลฟ์กันสดๆด้วยนะคะ ที่นั่นนะคะ ฝากไว้ด้วยจ้า วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝึกซ้อมกันมากๆนะคะ เอ อี ซี ใกล้เปิดแล้วจ้า อ่ะ keep learning English guys. Bye.